กระดูกหมูที่ทำมาแล้วนะครับ ขอชิมอีกสักรอบครับ รสชาติตอนนี้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ โอ้ อร่อยมากครับกินกับข้าวนี่สุดๆไปเลย สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้จะมาทำต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูดูกันครับ วัตถุดิบนะครับผักกาดดอง กระดูกหมูสามเกลอก็มีกระเทียมรากผักชีพริกไทยเครื่องปรุงนะครับเกลือซุปก้อนน้ำตาลซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำเปล่าครับ เรามาหั่นผักกาดดองกันนะครับนี่นะครับหั่นเท่าที่พอกินเลยนะครับผมก็จะหั่นความกว้างประมาณนิ้วหนึ่ง ผักกาดดองเนี่ยผมต้มมาแล้วนะครับสาเหตุที่ต้มก็คือผมไม่อยากจะกินต้มจืดผักกาดดองแบบรสชาติผักกาดดองที่เปรี้ยวหรือเค็มมากเกินไปถ้าใครอยากรู้วิธีการลดเค็มหรือเปรี้ยวเนี่ยให้ไปดูคลิปของผมนะที่ทำไว้วิธีการลดเค็มหรือเปรี้ยวของผักกาดดองนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาตำสามเกลอนะครับก็มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับสามเกลอของเรา ผมตั้งหม้อแล้วใช้ไฟกลางนะครับส่วนน้ำเนี่ยผมใช้น้ำต้มกระดูกหมูผมต้มกระดูกหมูทิ้งไว้ละก็เลยจะเอาน้ำมาใช้นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสน้ำนี้กันแล้วก็จะทำต้มจืดผักกาดดองมาเริ่มด้วยสามเกลอที่ตำไว้นะครับใส่ลงไป ซุปก้อนครับ พอปรุงแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะรอมันเดือดก่อน เอานะครับตอนนี้น้ำก็เดือดหน่อยๆละหอมหอมพริกไทยหอมสามเกลอเดี๋ยวขอตักฟองออกก่อนนะครับเดี๋ยวขอชิมรสชาติเลยนะครับโอ้กลมกล่อมได้แล้วฮะโอ้ดีเลยกระดูกหมูที่ทำมาแล้วนะครับใครอยากรู้วิธีการทำกระดูกหมูต้มกระดูกหมูยังไงให้เนื้อเปื่อยเร็วที่สุดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขอจัดหน่อยนะครับใส่กระดูกหมูไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ปิดฝาครับรอเดือดอีกทีนึง ต้มกระดูกหมูเดือดแล้วนะครับเอาผักกาดดองที่เตรียมไว้ใส่ไปได้เลย โอเคตอนนี้ใส่ผักกาดดองไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาอีกรอบนึงแล้วก็รอเดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับตอนนี้ขอชิมรสชาติหน่อยนะ ตอนนี้รสชาติผมมาโอเคแล้วนะครับก็คือกลมกล่อมใช้ได้เลยแต่ว่าถ้ากินกับข้าวมันจะจืดไปหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อน ใส่เลยอย่างเท่ากันนะครับ เพราะว่าอยากให้มันเข้มข้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ไม่อยากให้เสียรสชาติโดยรวม ซอสปรุงรสครับ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน มาแล้วก็คนนะครับเฮ้ยเอาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ขอชิมอีกสักรอบครับ รสชาติตอนนี้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดใส่จานแล้วมาชิมกันอีกทีนึงนะ โอเค ถึงเวลาชิมกันแล้วนะ มาซดน้ำก่อนขั้นแรก เมื่อกี้เราชิมไปแล้วตรงหม้อเนาะ ถือว่าอร่อยมากเลย โอ้โห สุดยอดกลมกล่อม ต่อไปก็เป็นผักกาดดอง โอ้เค็มกำลังดี ต่อไปเป็นหมูครับ หมูเปื่อย วิธีทำหมูเปื่อย ไปดูที่คลิปอีกทีนึง ดีทุกอย่าง อร่อยมากครับ นี่กับข้าวนี่สุดๆไปเลย ลองทำกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ